ถือหลอดพ่นยาในแนวตั้ง เปิดฝาครอบปากหลอดยาพ่นออก เขย่าหลอดยาในแนวตั้ง 3-4 ครั้ง ประกอบหลอดพ่นยากับกระบอกช่วยพ่นยา โดยให้หลอดยาอยู่ในแนวตั้ง กรณีใช้ครั้งแรก และหลังจากล้างทำความสะอาดกระบอกช่วยพ่นยา ควรกดพ่นยา 2-3 ครั้ง เพื่อให้ตัวยาเคลือบผนังด้านในของกระบอกช่วยพ่นยา หายใจออกทางปากให้สุดเต็มที่ ครอบกระบอกช่วยพ่นยาให้คลุมตั้งแต่จมูกถึงปาก กดที่พ่นยา1ครั้ง แล้วหายใจเข้าช้าและลึกทางปาก หรือทางจมูก 6-10 ครั้ง จากนั้นกลั้นหายใจประมาณ 10 วินาที หรือให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วผ่อนลมหายใจออกทางจมูกช้าๆ หลังพ่นยาเสร็จ ให้กลั้วปากและคอด้วยน้ำสะอาดแล้วบ้วนทิ้ง เพื่อลดอาการปากคอแห้ง การเกิดเชื้อราในช่องปาก และการเกิดเสียงแหบ โดยเฉพาะจากการใช้ยาพ่นสเตียรอยด์ กรณีที่ต้องพ่นยาอีกครั้ง ควรเว้นระยะห่างจากครั้งแรกอย่างน้อย 1-5 นาที จึงเริ่มปฏิบัติใหม่ตามข้างต้น สำหรับวิธีการดูยาหมด ให้ลองกดเครื่องสูดพ่นยา ถ้าไม่มีควันออกมา หรือจับหลอดยาแล้วเบา แสดงว่ายาหมด เมื่อพ่นยาเสร็จแล้ว ให้ใช้ผ้าหรือกระดาษทิชชู่ เช็ดทำความสะอาดปลายหลอดพ่น และปิดฝาครอบ สำหรับวิธีทำความสะอาดกระบอกพ่นยา โดยทั่วไปควรทำความสะอาดเมื่อกระบอกพ่นยาสกปรก หรือประมาณสัปดาห์ละ1ครั้ง โดยให้ใช้น้ำสะอาดกลั้วกระบอกพ่นยา โดยห้ามขัดถูผนังด้านใน เมื่อล้างเสร็จแล้ว ให้นำไปผึ่งให้แห้ง ในบริเวณที่สะอาด อากาศถ่ายเทสะดวก และปราศจากฝุ่น